ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ 3 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง ผู้ร่วมสายพันธุ์ของพระเจ้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สดุดีบทที่ 82 ข้อที่ 6 เราได้กล่าวว่าเจ้าทั้งหลายเป็นพระ เป็นบุตรองค์ผู้สูงสุด เจ้าทุกคนนั่นแหละ พี่น้องคะ ในสดุดีบทที่ 82 ข้อที่ 6 เป็นพระคำที่น่าอัศจรรย์ส่วนหนึ่ง ความจริงนี้ได้ถูกกล่าวซ้ำโดยพระเยซูเอง ในยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 32 พระองค์ตรัสว่า ในพระคำของท่านมีคำเขียนไว้ไม่ใช่หรือว่า เรากล่าวว่าพวกท่านเป็นพระ ข้อความนี้จะหมายความว่าอย่างไร นอกจากตามที่เขียนไว้ ในยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 12 พระคัมภีร์บอกเราว่า แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า จากนั้นในยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 1 อัครทูตยอห์นได้อุทานด้วยความตื่นเต้นว่า ลองคิดดู พระบิดาได้ประทานความรักแก่เราเพียงไร ที่เราได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้า อัครทูตเปาโล ในจดหมายที่งดงามถึงคริสตจักรกาลาเทียกล่าวว่า และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้ว พระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์ เข้ามาในใจของเราร้องว่า อับบา พ่อ เพราะฉะนั้น โดยพระเจ้าท่านจึงไม่ใช่ทาสอีกต่อไป แต่เป็นบุตร และถ้าเป็นบุตรแล้ว ท่านก็เป็นทายาท กาลาเทียบทที่ 4 ข้อที่ 6 ถึง 7 ดังนั้นเมื่อพระเยซูตรัสว่าเราเป็นพระ พระองค์ได้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการบังเกิดและธรรมชาติของพระเจ้าของเรา 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 4 เปาประกาศว่า โดยสิ่งเหล่านี้ พระองค์จึงได้ประทานพระสัญญาอันล้ำค่า และยิ่งใหญ่แก่เรา เพื่อว่าโดยพระสัญญาเหล่านี้ พวกท่านจะพ้นจากความเสื่อมทรามที่มีอยู่ในโลกอันเกิดจากความปรารถนาชั่ว และจะมีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า นี่หมายความว่าตอนนี้คุณเป็นผู้ร่วมส่วนหรือผู้มีส่วนในสายพันธุ์ของพระเจ้า พี่น้องคะ คุณเป็นผู้แบกรับหรือผู้ส่งต่อชีวิตของพระเจ้า ช่างเป็นความจริงที่เป็นพระพรจริงๆ อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเท่าเทียมกับพระเจ้าเอง แต่หมายความว่าพระองค์ได้นำเราเข้าสู่ในระดับชั้นของพระเจ้าของพระองค์ พระเยซูเจ้ายังคงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของชีวิตเรา เป็นกษัตริย์ของเรา และเรารับใช้พระองค์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับการเปิดเผยตัวตนของข้าพระองค์ในพระคริสต์ ข้าพระองค์เป็นผู้ร่วมสายพันธุ์ของพระเจ้า ข้าพระองค์ทำงานจากจุดยืนแห่งความได้เปรียบ ชัยชนะ อำนาจครอบครอง และฤทธิอำนาจ เพราะข้าพระองค์บังเกิดจากพระเจ้า และตระหนักรู้ถึงชีวิตของพระองค์ในตัวข้าพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในความเข้าใจอย่างเต็มที่ ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ รับใช้พระองค์เสมอ ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้า เจ้านายและกษัตริย์ของข้าพระองค์ ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราวันนี้นะคะว่า คุณเป็นผู้แบกรับหรือผู้ส่งต่อชีวิตของพระเจ้า แต่สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเท่าเทียมกับพระเจ้าเองนะคะ แต่หมายความว่าพระองค์ได้นำเราเข้าอยู่ในระดับชั้นของพระเจ้าเอง พระเยซูเจ้ายังคงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของชีวิตเรา เป็นกษัตริย์ของเรา และเรารับใช้พระองค์ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์